เรืองไกร จี้กกต.สอบเพิ่มปม พิธา หลังเทขายหุ้น itv มั่นใจไม่ช่วยให้พ้นผิด พร้อมท้าพูดความจริงแสดงหลักฐานชัดๆต่อหน้าสื่อ วันนี้ วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเข้ายื่นหนังสือที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เพื่อแสดงหลักฐานบางส่วนจากคำพิพากษาศาลปกครองกลางที่อาจทำให้เห็นได้ว่า คำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการที่ว่า สปน.บอกเลิกสัญญาเข้าร่วมงานกับ itv โดยไม่มีสิทธิหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายและศาลปกครองกลาง เห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายดังนั้นจึงจะขอให้กกต.ตรวจสอบว่าสัญญาเข้าร่วมงานยังควรถือว่ามีผลอยู่หรือไม่นายเรืองไกรบอกว่าตนยังติดตามการตรวจสอบของพิธามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นครั้งที่เจ็ด จากการติดตามมีประเด็นที่ต้องเอามาให้กกต.เข้าสำนวนกรณีที่ itv เลิกกิจการแล้วหรือไม่อย่างไร หากย้อนไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีข้อพิพาทกันซึ่งตอนนั้นคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ บอกว่าการบอกเลิกสัญญาเข้าร่วมงานกับ itv ของสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีชอบด้วยกฎหมาย ต่อมา itv ได้ฟ้องกลับจนอนุญาโตตุลาการวินิจฉัยว่าการถูกเลิกสัญญาร่วมงานไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงอยากให้กกต.ตรวจสอบว่าสัญญาร่วมงานยังถือว่ามีผลอยู่หรือไม่ ส่วนกรณีที่ตนจะยื่นคำร้องเพิ่มในวันนี้คือที่มีข่าวว่านายพิธาได้ขายหุ้นสื่อ itv ไปแล้วนั้น แต่นายพิธาไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนซึ่งตนมั่นใจว่าในวันรับสมัครเลือกตั้งนายพิธายังถือหุ้นสื่ออยู่แน่นอนจึงอยากให้กกต.สอบถามไปยังบริษัท itv ว่านายพิธายังถือหุ้น itv หรือไม่ หรือมีการโอนหุ้นด้วยวิธีใด พร้อมเรียกร้องให้นายพิธาได้ตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเรื่องนี้และขอให้แสดงหลักฐานโดยไม่ต้องรอให้กกต.รับรองคำร้องของตนหรือรอให้กกต.เรียกมาสอบถามซึ่งหากเรื่องนี้ถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วตัดสินว่านายพิธาถือหุ้นสื่อจริงนายพิธาจะถูกตัดสิทธิการเป็นสสและถูกตัดสิทธิบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรี